สวัสดีค่ะน้องหวานสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะ วันนี้เรามีเก๋งมานำเสนอมาก เพราะว่าคันนี้แข็งแรงทนทานดุดันกันมากๆกันเลยค่ะ นี่ Toyota Altis นะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้าจ้ะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อนะคันนี้ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะคะหนึ่งถึงสิบสอง เดือนแรกจ้ะมาเรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้มีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสวยๆตัดกับสีขาวแบบนี้เลย ตาไฟนี่ไม่มีความมัวไม่มีความหมองกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะอาจจะเห็นลมผมแบบปลิวๆกันนิดนึงนะคะช่วงนี้ลมแรงมากๆเลยนี่แม็กแม็กอัลลอยจากศูนย์ toyota อีกด้วยนะคะยางเปลี่ยนใหม่เป็นปี ยี่สิบสอง แล้วค่ะลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้เลยและที่สำคัญเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยทีเดียวจ้ะลูกค้าค่ะมาแอบมาดูด้านในกันนิดนึงนะ สวยมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการหรือมีธุรกิจส่วนตัวชาวไร่ชาวนาเลี้ยงวัวนะออกคันนี้ได้ง่ายๆไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะลูกค้าค่ะผ่อนสบายๆอีกด้วยนะจ๊ะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยดูด้านในก็คือสวยหรูหรามากๆเลยคันนี้นะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า รถสไตล์แบบนี้จะเป็นรถผู้บริหารผู้บริหารต้องเป็นคนได้ครอบครองเท่านั้นแต่ไม่ใช่ค่ะลูกค้าคิดผิดแล้วเพราะว่าออกรถกับน้องหวานออกง่ายทุกอาชีพเลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นบอกก่อนนะคะว่าจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท หนึ่งถึงสิบสอง เดือนแรกเลยค่ะใครอยากได้โทรหาน้องหวานได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หก ห้า เก้า ห้า นะคะมีแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบสามารถจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน ห้า นาทีเลยค่ะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาน้องหวานได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หก ห้า เก้า ห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวหวานขออนุญาตไปทำผมใหม่ก่อนค่ะลูกค้าค่ะบ๊ายบาย